เล่าประสบการณ์ต้นไม้ล้มทับรถตอนกำลังจะขับออกจากสวนค่ะ ก็ล้มทับลงมาเลยอะ่ะ ตอนนั้นเนี่ยมีก็ห่วงเตี้ยที่สุดเลย โชคดีก็ไม่ได้เป็นอะไรในรถ แค่กระจกร้าว ก็คิดได้ว่าคนแรกที่ต้องโทรหาคือคนที่อยู่ในสวนนั่นแหละ ก็เลยโทรหาพี่หนิงที่อยู่ในสวนนะคะ แต่ว่าพี่หนิงยังอยู่ต่างจังหวัด พี่หนิงก็โทรประสานคนในสวนให้ แล้วก็ คิดว่าต้องทักไปในไลน์กลุ่มเพื่อนใครสักคน ที่เขา น่าจะมีคอนแทคคนเยอะๆ ก็เลยโทรไปหาพี่ดาวก่อน เสร็จแล้วก็ ทักไปในไลน์กลุ่มเพื่อนๆ ที่เราคิดว่าเขาน่าจะคิดอะไรออกกว่าเรานะโมเมนต์นั้น ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยกันโทร หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีกู้ภัยมีใครโทรเข้ามาเพียบเลยค่ะ แต่สุดท้ายแล้วว่าคนที่ช่วยเราออกมาจากตรงนั้นได้อะคือคนสวน เพราะว่ากู้ภัยทุกหน่วยอะเข้ามาไม่ได้ฝนมันตกหนัก ต้นไม้มันก็ล้มระเนระนาดรถก็ติดอีกต่างหาก คนสวนประมาณ 4 คนนะคะ เอาเลื่อยเอาอะไรมา แล้วก็ทำให้รถเราออกมาจากตรงนั้นได้ ซึ่ง เตียก็เก่งมากเลยค่ะ เขาก็ตกใจนะเขาดูตื่นๆ แต่เขาไม่ร้องเลยสักแอะหนึ่งมามีก็พอออกจากรถได้เนี่ยก็ออกมาดูว่า เออมันจะสามารถขับออกได้ไหมคนสวนเขาก็เออขับออกได้นะอะไรเงี้ยค่อยๆขยับอะไรเงี้ยคนสวนเขาก็ดูให้ เออแล้วก็เข้ามาในรถเนี่ยเตี้ยเขาก็จะตื่นๆนิดๆว่ามามีลงไปไหนเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วอะมามีก็ลงจากรถไปไม่นาน แล้วก็ขับออกมาเนี่ย ถึงบ้านแล้วค่ะ ปลอดภัยนะคะ ทั้งแม่ทั้งลูกนะ ส่วนรถก็ไม่เป็นไร ทางสวนบอกว่าเดี๋ยวเขาจะช่วยเยียวยาให้ แต่เดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันอีกที <laughs> สนุกไหมลูกฮะประสบการณ์ชีวิตนะ เราปลอดภัยก็คือสนุกแหละ พอผ่านมาได้แล้วอะเรื่องทุกเรื่องมันก็สนุกหมดแหละเนอะ เออขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วยประสานให้นะ ขอบคุณจริงๆ